ครับ สวัสดีครับ อ่ะ เรามาอยู่มุมนี้เราก็ไม่ต้องบอกเนาะว่าเราอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ ว่าจะมีใครอยู่ข้างในไหม ไปเลยครับ โอ้ เทรลเลอร์ไม่อยู่ แปลว่าไปข้างนอก แปลว่าไปข้างนอกครับ เทรลเลอร์ไม่อยู่ เอาเราก็สงสัยไปส่งแมคโครที่ไหนหรือเปล่า โอ้ เข้ามาเห็นช่างสิงห์อยู่คนเดียวครับ
สองมือแล้ว
สองมือแล้วคนเดียว
ครับ
เขาพากันไปส่งแมคโครที่ไหนหรือเปล่า
เจ้าดอก
เขามีงานตลอดเขางั้นแหละ ส่งแมคโคร อันนี้ก็โป๊ได้เสาหนึ่งแล้ว มาเสาสอง ช่างสิงห์อยู่คนเดียวเลย
อยู่กับเสียงเพลง
อยู่กับเสียงเพลง
โอ้ย เสียงเพลงบ่ได้เหรอ
<laughs> เหงาเนาะ
ครับ สิหลับพร้อม
เออ กาแฟดิ ไม่ต้มเหรอ
ต้มอยู่ ไปกินไรก็ไป
<laughs> ไปส่งแมคโครแถวไหนก็ไม่รู้ อะไรเห็นเขาลงคลิปอยู่
ส่งแมคโครหยัง ส่งแมคโครซื้อ หรือไปส่งงาน
ไปส่งเขานี่แหละ ไปรับจ้างนะ
โอ้ อ๋อรับจ้างส่ง
นั่นแหละ
เออคือ
มีเทรลเลอร์เขารับจ้างส่ง
ขั้นหนึ่งตัวนี้
นะ
ตามระยะทาง
ก็10,000 กว่าบาท ระยะทางไกล
ไอติมครับเอง
ๆขับเอง
เอาลูกน้องไปคุยน้ำ
ขับเองอ่ะดีแล้ว
บริจาคนะ
ไม่ต้องจ้างเขา
เอาลูกน้องไปคุยงานไอ้ไปคุยน้ำมัน
นั่นแหละ
เอาไปเป็นโม เพราะว่าเหงา หาสก่อยเด้นั่น <laughs>
<laughs> ต้องพาเราไปเลยให้เรารู้จักเส้นทางด้วย
เอางาน
นั่นแหละ
ลูกน้องปั่น
อืม เรารู้จักเส้นทางแล้วเวลาไปจะได้ คุยกันว่าโอ้มันไม่ใช่ตรงนี้มันไม่ถูกพี่มันต้องเลี้ยว
โอ้ โหเพิ่นรู้จักเส้นทาง
เราไม่รู้หรอก
อ๋อโอเค
ก็ต้องพาไปให้รู้ไงใช่
แต่ว่า พาไปเรียนรู้เนาะ มันม่วนดีเด้ได้นั่งรถนำ
เพราะ โอ้ยผมนี่บ่นั่นเลยแล้ว กี่คานเลยแล้ว
แม่นอยู่เพิ่นรู้เส้นทางหมดแล้วเนาะเพิ่นรู้เส้นทาง
<laughs>
แต่บ่รู้เส้นทางมันตื่นเต้นเด้อมันมันดี
สนุกดีแล้วคนไม่รู้เนี่ยอย่างเราเนี่ยสนุกเลยกลายเป็นเที่ยวในตัวเลยแล้ว
ครับ ครับ ยังแนมดูสาวเลย
บ่แนมแล้วมองแต่ทางน่ะแหละเรา
เดินทาง
แปลว่าเขาไปตั้งแต่เมื่อวานมั้ง
ครับผม
อ๋อ
เมื่อวานผมมาก็เห็นเงียบหรอ
อืม แปลว่าพากันไปแต่เมื่อวานแล้วเห็นไปส่งรถ
มื้อนี้ผมมาเอ้าว่าสิเห็นคนบ่เห็นไปจะคนอีกแล้ว
จะส่งไปแถวไหนก็ไม่รู้ย้ายให้ใครก็ย้ายไปส่งให้ใครก็ไม่รู้
อืม แม่นอยู่
เห็นลงคลิปอยู่
มีแมคโครผมมีตัวนี้ก็ยากเลย
นั่นแหละ ไม่แบบวิ่งทางไกลนะ
โอ้
แบบบางทีเขาขายได้เขาก็ให้รถเราไปส่งให้แบบนี้นะ
อ๋อ อืม
อืม
อืม บ่ต้องเอารถสลงสไลด์ดอกนี่ตัวนี้ตัวเดียวอยู่เลย เพียงแต่เฮ็ดผางพับไว้ให้มันแล่นขึ้นมาเนาะ
นั่นแหละ แต่รถสิที่ไม่มี
ส่งฮอดแมคโครส่งฮอดหยังได้บ่ต้องรถสไลด์ตัวนี้เลย
อืม
ทีเดียวจบ
ไม่แต่รถสไลด์มันขึ้นลงง่ายไง เออ
ง่ายอยู่
นั่นแหละ แต่คนติดติ้นถ้ามีบันไดอ่ะความปลอดภัยมันสูงไง อันนี้มันไม่มีบันไดเวลาขึ้นลงอ่ะ
เอาก็เฮ็ดแล้วแต่งเอาเนี่ย แต่งเอาแต่งบ่ยากกันแต่งไป
<laughs> วัน ก็ตอบหางมันยาก
เออ เห็นเขาพับไว้บ่
ก็นั่นแหละ
เออนั่นก็พับขึ้น รถปิกอัพรถหยังก็แล่นขึ้นได้สำบาย รถหยัง
รถสิบลงโลก10 ล้ออะไรขับขึ้นได้สบายสบาย
แม่น ครับทีเดียวจบเลยไง
อืม วันนั้นไม่ได้ดึงเบรกมือเนาะไปลงอยู่ที่สตึกเนาะ เจ้าของนี่แหละเป็นคนขับเองอะไรเองแล้ว พอมาเอาแมคโครลงไม่ได้ดึงเบรกมือไว้ไง ลงปุ๊บรถไหลเลยแหละ ไอ้เทรลเลอร์ก็ไหลไอ้แมคโครก็ไหล
ดีนะวนนั่นเนาะ
<laughs> ปันกระโดดตกตุ๊บเลยแล้ว
แต่มันเฝ้าๆไว้สั่น
โอ้ย
เฝ้าแล้วมันหลงหน้าหลงหลังอีหลีเด้
ตก เจตินก็ถ่ายคลิปได้ว่าโอ้ยลงแมคโครแบบโลก
แต่เจ้าของรถก็สิฮ้องว้าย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 เลยแหละ
แล้วเจ้าของรถก็เงียบกิ๊บเลยแล้ว
แต่นั่นมาบ่เอาแล้วครับยกเลิกกลับ
อั นถ้ามีปิกอัพอยู่ข้างหน้านี่ปิกอัพเขาก็สงสัยจะ
เสร็จเลย
เซตเลยแล้วดีปิกอัพเขาจอดไว้ไกล มันไหลไปไม่ถึง หยุดก่อน
แต่บ่ใส่ เบรกมือบ่เหยียบเบรกลงไปมันก็ไถไปพุ่นน่ะเนาะ
เงยมันลื่นไปเลยแหละปรุดไปเลยแหละ
ครับ
ถ้ามีบันไดมันไม่เป็นไรหรอก
ครับ
เดินลง สบายสบาย
ตัวบันไดเลย อันนี้ก็มีแต่เขาถอดออกสิ
อันนี้นู่นในบันไดมัน
ใส่เราหลอกเล่นขึ้น แต่เรามาแล้วสิเราใหญ่ตัวนั้นตัวดำมาไว้ นางลานนกอ้อมเอา
ไหน
ตัวดำมาไว้ไว้พาดมือเวลาผล ตัวเทิง
อ๋อ
ผลคัด ยกที่มันมาทีเดียวจบเลย
อืม
เดี๋ยวพอถึงเอาตัวนี้ไปก็ไปฟาดอันนี้
อืม
มาทางผีเขาก็ตัวนี้ไปทางพุ่น
เออ
แต่ตัวนั้นมันยกอะไรเขา
มาวันนี้แหละ จะไปอยู่อะไรหลายวันแท้
อยู่ยังไรเนี่ย
อืม
ถ้ามีไปปั๊บได้รถกลับมาพร้อมเว้ยสวยเลยเนี่ย
<laughs>
คือเหมือนรถพวกรถอ้อยรถยังเขาเรียนกากน้ำตาลกลับมาขึ้น
นั่นแหละ
เดี๋ยวเลย ไปกินเขาเลยตอนนี้
ตอนนี้ก็อยู่
มาสิ
ตอนนี้ก็กำลังเดินเที่ยวเล่นอยู่ แถวแถว
โอ้ ถ้าเป็นลุงน้องสั้นผมชอบนะ
อืม
ถ้ามันมีครอบครัวมันจะไป
เนี่ยนะ
มันเป็นลุงนั่นผมชอบนะเพราะว่ามันได้ไปเที่ยวเนาะ ได้ไปขี่รถเล่น
ถ้าไปตั้งแต่เมื่อวานก็นอนนั่นคืนหนึ่ง
ครับ
นอนนั่นคืนหนึ่ง วันนี้ก็สงสัยจะหาของกลับหรือมั้ง
เฮากะนอนอย่างเดียวเนาะลูกพี่เขาไปตัว
นั่นแหละ <laughs> ก็เดี๋ยวเขาก็หากำลังหาของกลับอยู่มั้งถ้ามีของกลับก็ได้ของกลับถ้าไม่มีก็เออ
ครับแม่นมันค่อยบ่ค่อยเสียแถว
ใช่
มันจะได้กับได้
อืม
แต่ไปเคลียร์ค่าน้ำมัน ค่าหนึ่งเติมเต็มถังจะบ่
โอ้
ถึงหมื่นได้ไหม
6-7 พันนู่นแล้วอืม แต่คันเทรลเลอร์นั้น
เต็มถังก็ไปกลับได้แล้วเนาะ
ไม่ได้ดอกน้ำมันแพงใช่
ไม่ได้ใช่ไหม เจ๊
น้ำมันแพง ไปกลับก็ประมาณ 7,000 อ่ะ 7,000 8,000 อย่างนั้นเขาจะวิ่งกัน 14,000 15,000 นี้
7,000 น้ำมัน 7,000 ไปกลับ 14,000 15,000 ก็โอเค
ก็เหลืออยู่ประมาณ 5,000
ครับ คือ
นั่นแหละ 5,000 6,000 ต่อเที่ยว
น้ำบ่มีกิน
เอ้าไม่มีน้ำกินบ่ไม่ได้ซื้อน้ำแข็งมาใส่กินเองบ่
ยายยังไม่ซื้อ
อ๋อ
เที่ยวนี้ยอมใหม่
ฮะ
เมื่อวานนี้ก็มา
นั่นเนี่ย ซื้อน้ำแข็งมาสัก5 บาท 10 บาท
ครับ
ช่างสิงห์
ปีโป้ก็เบิดเลยเหลืออยู่ฟองเดียว
เอ้านู่นดินู่นดิ
หมดแล้ว
นู่น
อันนั้นคือ
ก็ซื้อมา3ดิใช่นี่
โป้เหลือง
โอ้นั่นน่ะ
โป้เหลืองไว้กบร้อย
ฮะ อ้าวทำไมหมดไวแท้ ได้แค่เสาเดียวเนี่ยนะไอ้สองเสาเนี่ยนะ
มันหนาดิ ตรงนี้มันเป็นเหล็กพักดิ ที่ว่ามันเหล็กพัก
อืม
ก็ต้องโป้ให้มันขึ้นมาเสมอกัน แต่มันก็บ่งาม
อืม
มองนี้ก็บ่แม่นว่ามันสิเรียบมันเป็นบุบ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 อันนี้ขนาดโป้บ่เต็มมันเลยดิ
อืม
พอเป็นคลื่นแน่ก็ยังดีกว่ามันเป็นบุบชึกจักชึกจัก
นั่นแหละ
ที่ก็เป็นบุบจริง
อันนี้ก็ต้องโปเต็มอีกเนาะ
อันนี้ก็โป้เต็มอีก
อืม
บางทีโป้มันหลายๆรถมัน
นั่นแหละ
ว่าเหล็กมันสนิมกินเจาะลงไปแล้ว
อืม
รถมันก็เหล็กมันก็โดนแล้วมันก็เลยเกาะขึ้น
โอ้
มันก็เลยต้อง
สีโป๊อันนี้หมดนี่กี่กระป๋องล่ะ
อันนี้หมดไปสองแล้วนี่ของที่สาม
สองแล้วอ๋อต้องไปซื้อเพิ่มมาอีก
ครับ
โอ
น่าจะฝั่งละสามกล่อง
้ ฝั่งละสามเลย
ครับตัวนี้ด้วย
และไอสีเหลืองนั้นเวลาคอยเก็บอีกทีหนึ่งนี่
ครับเวลาสีเหลืองนี่เราขัดตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วพ่นพื้นแล้วก็เก็บรอยอีกรอบ
อ๋อ เก็บรอยอีกรอบหนึ่ง
ครับเอาสีเหลืองเก็บ
อ๋อ
สีเหลืองไม่ค่อยเปลือง
ครับ
แต่ตัวนี้มันได้ปูตั้งรูปตั้งอะไรขึ้นมา
โป๊ ได้
คือฟังเนี่ย
สองข้างหนึ่งได้ไหม
ฮะ
ข้างหนึ่งได้ไหม สามกระป๋องในข้างหนึ่งฝั่งเนี้ย
ครับ ประมาณนั้น
ได้เนาะ
ครับเพราะว่ามันรถมันใหญ่ดิแล้วก็เหล็กมัน
อ๋อ อืม